อัปเดตพลังงานของเขานะคะ ประจำวันนี้ มาดูซิว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขา จะเป็นอย่างไรนะคะ สิบดาบ อืม อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วนะคะ หรืออาจจะมีประเด็นกันอยู่นะ นิ่งเงียบกันไป มาดูซิ จะเป็นอย่างไร เจ็ดถ้วย ไพ่ The World นะ มีพลังงานของความห่างไกล แล้วก็ติดต่อกันด้วยช่องทางออนไลน์เป็นหลักนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบอาจจะเคยเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วซ้ำๆนะ ทั้งคู่ก็พยายามที่จะซ่อมแซม พยายามที่จะแก้ไข หรือบางความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะ มีเสน่ห์แล้วก็มีตัวเลือกมีคนเข้าหาเยอะ เป็นในเรื่องพลังงานของรักซ้อนมือที่สามรักทางเลือกก็เป็นไปได้นะคะอืม ชัดเจนมากนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่เปิดตัวก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่เหมือนต่างคนต่างนิ่งเงียบกันจริงๆ ไม่ได้คุยกันเลยนะ หรือถ้าจะสื่อสารกันก็จะเป็นทางออนไลน์จริงๆนะคะ โอเค มีพลังงานของความรู้สึกที่แบบเป็น safe zone เป็นที่ที่ปลอดภัยนะคะ ไพ่ The เอ่อ ไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่ Empress นะ รวมถึงไพ่ Hermit น่ะ สามใบเนี้ยรวมกันน่ะ หมอณชารู้สึกได้ถึงพลังงานของความอบอุ่นปลอดภัย แล้วก็เหมือนจริงๆอ่ะ เอาตรงนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย ทั้งคู่ก็รู้สึกว่ามันมีเคมีอะไรหลายๆอย่างที่ตรงกันด้วยนะคะ ทีนี้ไพ่ The Lover กับสามดาบเนี่ย กับไพ่ใบนี้หมอ หมอก็ใช้คำว่า มันก็เป็นไปได้นะคะ ที่ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะเป็นรักซ้อนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือที่หนึ่ง มือที่สอง มือที่สาม หรือคุณอาจจะเป็นตัวจริงยืนหนึ่งก็ได้นะคะ หรือบางกรณีอ่ะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเป็นคนคุยก็ได้นะคะ แล้วมันก็แบบมันไม่มีความชัดเจนก็เป็นไปได้นะ หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆที่จบกันไปแล้วก็มีการพยายามกลับมากลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นะคะ แต่สถานการณ์ปัจจุบันที่เห็นน่ะมันมีความเงียบนะคะ มันมีความเงียบ แล้วก็มองว่าในความสัมพันธ์นี้นะ โดยรวมไพ่อะค่อนข้างจะชัดเจนว่ามันอาจจะยังไม่จบนะ จะมีการพยายามกลับมาปรับความเข้าใจ เคลียร์ใจ กลับมาซ่อมแซมความสัมพันธ์ ในความรู้สึกของเขานะคะ ในตอนนี้เขาก็ยังรู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะมีใครเข้ามาในชีวิตมากมาย แต่คุณก็ยังคงเป็นที่หนึ่งนะคะ ยืนหนึ่งในใจของเขา เขามองคุณเป็น safe zone ของเขาจริงๆนะ มองว่าคุณเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขาสบายใจ เขารู้สึกปลอดภัยนะคะ แล้วเขาก็มองคุณนี่แบบเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขาดีในหลายๆเรื่อง เคมีตรงกัน รู้ใจเขา คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่แปลกๆอะนะ เป็นคนที่เหมือน เหมือนอารมณ์แบบสองขั้ว เออ เหมือนไบโพล่านิดนึงอะ บางครั้งเขาก็อยากที่จะอยู่กับตัวเอง อยู่ในโลกส่วนตัว อยู่เงียบๆนะคะ ไม่อยากให้ใครไปจุกจิกวุ่นวายอะไรกับเขา เขาชอบอยู่ในโลก โลกแบบโลกเพ้อฝัน โลกจินตนาการ โลกออนไลน์ โลกอินเทอร์เน็ตน่ะ นะคะ ชอบ ชอบทำอะไรอยู่ใน ในโลกพวกนั้นน่ะนะ บางคนอาจจะเล่นเกม หรือบางคนอาจจะทำงานก็ได้นะคะ นี่คือ นี่คือ part หนึ่งของเขา แต่อีกบาง part หนึ่งอ่ะ เขาก็อยากที่จะมีใคร อยาก คือบาง part อยากอยู่คนเดียวไม่อยากมีใคร แต่บาง part น่ะ อยากจะมีใคร อยากจะมีคนรู้ใจนะคะ แต่เหมือนกับว่าเขาก็ยังสับสนในตัวเองอยู่ ถ้าในเคสที่เขาโสดที่เขาไม่มีแฟนนะ เหมือนเขาอ่ะเคยมีปมความผิดหวังในอดีต นะคะ เคยอกหัก เคยผิดหวัง เคยถูกแทงข้างหลัง นะคะ เคยถูกทำร้ายจิตใจจากคนที่เขารัก คนที่เขาไว้ใจ มันก็เลยทำให้เขาอ่ะเหมือนยังมีความกลัว กลัวที่จะต้องไปเจอความผิดหวังนั้นอีก ก็เลยค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองอยู่ในโลกของเอ่อจินตนาการอยู่ในโลกส่วนตัวนะคะ แต่พอวันหนึ่งอยากจะมีความรักจริงๆอ่ะก็กลัวนะ นี่คือกรณีที่เขาโสดนะ แต่ถ้ากรณีที่คุณกับเขาเป็นคนเก่าเนี่ย มองว่ามันเป็นปัญหาเก่าๆสะสม ที่คุณกับเขาก็พยายามจะแก้ไข พยายามจะก้าวผ่าน แต่ก็ยังแก้ไขไม่ได้ คือพอ พอห่างกันไปดีขึ้นแล้วกลับมาคบกัน มันก็กลับไปเป็นอย่างนั้นอีกอ่ะ มันก็เลยทำให้เขากังวลว่าถ้าจะกลับมาแล้วมันจะดีขึ้นไหม มันจะเป็นอย่างนั้นอีกไหม แต่พอเขาไม่มีคุณอ่ะ เขาก็คิดถึงไงนะคะ เขาก็อยากที่อยากจะกลับมา คืออยากมีเราอ่ะ แต่ก็กลัว กลัวกับปมในอดีตนะ ที่มันเคยเกิดขึ้นนะ ส่วนในกรณีที่เป็นในเรื่องของรักทางเลือกรักซ้อนนะ มือที่สาม หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนน่ะ มันเหมือนกับว่าเขา เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะ เข้ากันได้ดี เขาอยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจ เขามีความสุขนะ แต่บางครั้งอ่ะ เขาก็ตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงยังไม่ให้ความชัดเจนอ่ะ เป็นอารมณ์แบบว่าเดี๋ยว เดี๋ยวอยากชัดเจน เดี๋ยวไม่อยากชัดเจนนะคะ และในขณะเดียวกันยิ่งถ้าเขามีตัวเลือกหรือถ้าเขามีใครของเขาอยู่แล้วอ่ะ มันก็เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยเด็ดขาดน่ะ นะคะ เขาไม่ค่อยเด็ดขาด อารมณ์แบบพออยู่ใกล้คุณก็รักคุณก็ต้องการคุณ แต่พอเขาห่างจากคุณไปใกล้คนอื่นน่ะ เขาก็ไปรักคนอื่นนะ ไป ไปแบบอารมณ์แบบ เหมือน เหมือนเขาสลับโหมดอ่ะ เออ ใครที่อยู่ใกล้เขาอ่ะจะมีผลต่อเขามากๆนะ อะไรประมาณนั้นนะคะ ขอดูบทสรุปความสัมพันธ์เรากับเขานะคะ ขอเป็นภายในสามเดือนนี้ ก็น่าจะยังวนเวียนกันอยู่ในชีวิตนะ อืม เหมือนจะขาดหายตัดขาด แต่สักพักหนึ่งมันก็จะมีการวนเวียนกลับมานะคะ ออกแนวแบบว่า ปิดปิดเปิดเปิดน่ะ อืม โอเค เดี๋ยวเราเปิดไพ่เพิ่มสิ ตัดกันยังไม่ขาดนะคะ คุณก็ยังคงเป็น safe zone ของเขา ออกแนวแบบว่าตอน ตอนไม่มีอ่ะ เขาอ่ะจะคิดถึงคุณอ่ะ เขาจะเหงาอ่ะนะคะ และเขาอ่ะเป็นคนที่แปลกอย่างหนึ่งนะ เขามีความมั่นใจในตัวเองอ่ะ ว่าคุณอ่ะไม่หายไปไหนหรอก แล้วเขาก็มีความมั่นใจในตัวเองนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เขาอ่ะติดต่อกลับมาคุณก็ยังจะยินดีเปิดโอกาสให้เขา ดังนั้นน่ะในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มามาหายหายไปไปกลับกลับ พอจะตัดกันก็ตัดไม่ขาด ตอนมีก็อาจจะไม่ได้เห็นคุณค่านะคะ แต่พอหายไปแล้วห่างหายกันไปแล้วกลับรู้สึกคิดถึงนะคะ กลับรู้สึกโหยหานะ อารมณ์ของเขามันจะเป็นสองขั้วเหมือนไบโพล่า เดี๋ยวอยากมีเดี๋ยวไม่อยากมี แต่โดยรวมแล้วถ้าคุณถามว่า เอ่อ ความสัมพันธ์นี้จะตัดขาดกันไหม ไม่ตัดขาด แต่ถ้าคำถามของคุณคือความสัมพันธ์มันจะมีแนวโน้มของการพัฒนาขึ้นไหม ใช้คำว่าทรงๆสุดๆเหมือนที่ผ่านมา มามาไปไปมามาหายหาย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเจนขึ้นมาจริงๆ เป็นกิจจลักษณะ อ่ะ ขอดูซิว่าแล้วเราควรที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหม อ่ะ ขอดูว่าถ้าไปต่อแล้วความสัมพันธ์ในอนาคตจะมีความชัดเจนไหม ขอสามใบสิ คุณยังไม่มั่นใจเลยนะ อืม คุณยังไม่มั่นใจกับตัวเขา เอาเป็นว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนะ ถ้าคุณไหวกับความสัมพันธ์ที่มามาไปไปรักก็ปิดรักก็เปิดนะคะ คือออกแนวแบบว่าตอนที่มีเขาก็ไม่ได้ใส่ใจเราสักเท่าไหร่ แต่พอห่างกันไปแล้วเขาก็จะกลับมาพยายามทำดีกับเราในวันที่เราจะ move on นะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เพราะด้วย energy ของเขาก็จะมีความโลกส่วนตัวสูง มีความแปรปรวน มีความแบบ เอ่อ อยากที่จะเอาเวลาของเขาอะไปทำกิจกรรมที่เขาสนใจจริงๆ ซึ่งคุณอาจจะไม่ใช่ความ เอ่อ ความสำคัญอันดับต้นๆของเขาอะนะ คือออกแนวแบบว่าทุกอย่างที่เขาสนใจอะมันจะเป็นอันดับหนึ่งหมดเลยยกเว้นคุณ ทีนี้ถ้าคุณน่ะมองว่าในอนาคตมันมีโอกาสไหมที่เขาจะชัดเจนหรือเขาจะให้ความจริงจังกับเรา ในอนาคตมีนะคะ ถ้าคุณรอไหวนะ ซึ่งปีนี้มองว่าความชัดเจนหรือความจริงจังหรือความสม่ำเสมอของเขาอ่ะจะมาในช่วงปลายปลายปีนะคะ ช่วงสี่เดือนสุดท้ายของปีนะ คนคนนี้เขาถึงจะเริ่มให้ความสม่ำเสมอกับคุณ ดังนั้นในช่วงนี้ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะสวิงนะ ถ้าคุณจะไปต่อคุณก็ลองประเมินสถานการณ์ว่าคุณจะอดทนกับช่วงแปดเดือนแรกของปียังไงนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ